Ja, det luktar gott där.
Jag min te som luktar gott. Mamma också นะ แม่สั่งอันนี้เหมือนกันนะคะ
Nej, det luktar gott.
ใช่วี Jag mun inte mycket få. ไปในนูดโมลิงในเทศบาลมานะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้นะ ขอเอ็นทาริกสิพี่ ลังโกสแต่อันนี้ราคาร้อยเท่าไหร่นะ130 สวิสโครโนนะ ลังโกสก็ คล้ายๆแป้งพิซซ่าทอดนะคะ แล้วก็ ใส่หน้าอย่างนี้ ขอน้องชิมหน่อยนะ
Ja.
อ๋อ
Det delar.
วันนี้มากลับบ้านมา2ชิ้น ชิ้นละ30สวิสโครนรู้ไหมเขาขึ้นราคา ใช่ใช่ใช่ชิ้นละ30ขนมเรา30แล้วก็ขนมพี่เกียรติ47แล้วก็กาแฟ27แล้วก็ ชา27ก็คือเป็นราคา น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก ฉันแต่งหน้าวันนี้เห็นไหมฉันแต่งหน้า เบาๆ แต่งหน้าเบาจริงๆก็ดีงามเลยนะคะ คือคิ้วมีแล้วก็แค่เขียนหางคิ้วฟึบ ฟึบแล้วก็ นะ ก็คือแต่งแบบไม่ได้แต่ง อะไรอร่อยไหมคะ คือไม่อยากจะซื้อของเลยเพราะว่า สัปดาห์หนึ่งไปร้านขายของแบบตั้งแบบ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อเลยแต่ก็ได้อะไรมาอีกแล้ววันนี้ เซ็งเมื่อวานก็ซื้อวันนี้ก็ซื้อแต่วันนี้ไม่ถึง200สวิสโครนูนะแต่ fika เนี่ยไปจิบกาแฟนี่ก็200 2คนแล้วก็ไปซื้อของแค่160แล้วก็ที่คิดไอลังโกสเมื่อกี้130สวิสโครนูนะแล้วก็ ที่ได้อะไรมาเพราะว่า ได้ถุงมานะคะถุงมันเป็นราคาโปรโมชั่น แล้วฉันว่าจะกินน้ำพริกกะปิก็เลยเอานี้มาทอดชุบไข่ดีกว่า น้ำตาลทรายซื้อมาไว้เพราะว่าที่บ้านเหลือประมาณครึ่งกิโลแล้วก็ ข้าวแบบคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรกระดองฮัมสกรีนก็ได้ ข้าวต้มฝรั่งข้าวต้มฝรั่งของสวีเดนยังมีหลายแบบมากเลยนะ แล้วก็ไปซื้ออันนี้อ๋อใช่เมล็ดเนี้ยไปซื้อแค่40นะเพราะว่ามันซองละแค่10 Swedish kronor นะ ปีที่แล้วลองครั้งแรกที่ลองซื้อดอกไม้แล้วก็มาแค่โปรยๆใส่กระถาง โอ้ยไม่ใช่แค่ไปโปรยใส่กระถางสิแล้วน้องขึ้นแต่น้องอ่ะไม่ตรงน้องขึ้นแบบ เบี้ยว <laughs> ก็น่ารักดีแล้วก็ ลองซื้อดอกแบบนี้มา ที่จริงอ่ะเขาต้องให้ใส่ตั้งแต่มาก็คือเราจะไปเอาผักฉ่อยแล้วมันไม่มีผักฉ่อยไงเราก็เลยได้ อันนี้ด้วยแล้วผักแคลแล้วก็ได้นี้มา ที่จริงอ่ะขี้เกียจแล้วก็ได้ KitKat มานะคะ KitKat Hazelnut ใช่ไหมวะไม่ใช่ hazelnut เออใช่ hazelnut แล้วก็ ช็อกโกแลตสีขาว ก็เท่านี้แล้วก็นมขวดหนึ่งเนาะซื้อนมมาเพิ่มเพราะว่าเผื่อจะกินโอวัลตินฝรั่ง คือแบบซื้อบ่อยไม่ดีซื้อบ่อยไม่ดี เดี๋ยวฉัน
Många kukar varje dag. ใช่ ThaiInSwe Åh, haha. Talang. ใช่
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์
กูควรจะออกไป จากห้องน้ำดีไหม มันรู้ชื่อจริงเราได้ไง เราควร
คนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารก็แล้วแต่เขา สามทุ่มครึ่งนะคะ 21:30 เท่าไหร่32แล้วมั้ง น่าจะ30 21:33 แล้วก็บวก1องศา ฉันก็ไม่อยากจะฉันก็จะบอกว่าไงดี จะบอกว่าฉันเป็นคนชอติกไหมก็ใช่ก็ได้ Tjatig ก็คือแบบขี้บ่นจุกจิกอะไรประมาณนี้เนาะ คล้ายๆจุกจิกอะ จุกจิกจู้จี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ใช่ แต่ฉันจะแบบไม่เป็นที่แบบทำงานไม่ค่อย ไม่เห็นหน้าฉันฉันว่าให้ดู ข้างนอกเดี๋ยว อ่ะให้ดู อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ให้ดูท้องฟ้า มาก็ ใช่แหละ ลึกๆ ฉันก็เป็นคน จู้จี้จุกจิกแหละ แล้วก็ขี้บ่นแหละ แต่แบบไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ แบบหมายถึง ไม่ได้ขนาดขนาดนั้นจนน่าเบื่ออย่างเงี้ย แต่ก็คงจะน่าเบื่อสำหรับผู้ใกล้ชิด แต่เวลาทำงานอะไรเงี้ยก็ soft ลงมานะ soft ลงมาเยอะเลยยิ่ง ทำงานกับแบบพนักงาน extra ก็จะ soft ลงมานิดแต่ วันนี้ไม่ไหวค่ะ ฉันต้อง ก็คือแบบเหมือนไม่ปลื้มคนนี้ตั้งแต่ ไม่รู้สิ ตอนแรกก็เห็นชื่อก็ยังไงก็อุ๊ยก็ดีมีแบบ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีแบบ พนักงานผู้ชายใช่ปะแล้วก็นี่เป็นพนักงานผู้ชายแบบก็เฉยๆก็ธรรมดา ก็ไม่เคยได้ทำงานด้วยกันไม่เคยได้อะไรเลย แล้วก็ไม่ได้สอนงานเขาเพราะว่าเหมือนเราไปเที่ยวมาแล้วอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็คือครั้งแรกคือแบบ ฉันหงุดหงิดมากเลยเพราะว่าวันนั้นอ่ะ ฉันอ่ะจะขับรถไปส่งอาหารไปรับอาหารแล้วไปส่งอาหาร แล้วไอ้ใบอ่ะ มันไม่มีอยู่ที่ทำงาน ใบอ่ะไม่มีอยู่ที่ทำงานก็เลย แล้วกูจะไปส่งก็จะไปส่งอาหารให้ใครอ่ะ จะรู้ไหมว่าต้องไปรับอาหารเนี่ยจำนวนกี่กล่อง ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องไปรับกี่กล่องหรอ แล้วแบบต้องไปส่งให้คนแก่กี่คนหรอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วใบนั้นมันหายก็เลยทำให้ฉันแบบว่าต้องเสียเวลา ฉันต้องมาเมาส์ต่อพรุ่งนี้ได้ไหมอะ ว่าตอนนี้พี่กิตก็ น่าจะอยู่บนเตียงแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้นางต้องไปทำงาน เอาแล้วฉันเอาขยะกลับบ้านทำไมก่อน ขยะคนแก่ลืมทิ้งอีก อยู่ในรถด้วย อยู่ในรถตัวเองก็คือว่าจะเอาขยะของคนแก่ไปทิ้งขยะ แล้วก็ลืมก็ใส่ไว้ในรถตัวเอง